เซรัสที่ได้ยินว่าโทกะบอกให้ถอดเสื้อก็ตกใจ โทกะก็บอกให้เธอถอดเสื้อผ้าของเธอเอาไว้ที่นี่ และเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ และหนีไปจากที่นี่ด้วยกัน เพราะคนในเมืองก็คงจะจำเสื้อผ้าของเธอได้ทั้งหมดแล้ว เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจและสงสัยในเวลาเดียวกัน นี่กลายเป็นการต่อสัญญาคุ้มกันไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย โทกะก็บอก เธอไปเจรจากับแม่มดต้องห้ามเพื่อขอให้ซ่อนตัวเป็นไงล่ะ ฉันนั้นมีเหตุผลที่จะต้องไปที่นั่น เพื่อขอความช่วยเหลือจากแม่มดต้องห้ามเกี่ยวกับตัวอักษรโบราณ ในเมื่อพวกเรามีจุดหมายเดียวกัน การต่อสัญญาก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรสินะ เซรัสนั้นก็แปลกใจว่าทำไมโทกะถึงได้ใจดีกับเธอขนาดนี้ โทกะก็บอก เธอนั้นคล้ายกับใครบางคนที่ฉันรู้จัก ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์และวิธีการพูดรวมถึงลักษณะนิสัยอาจจะแตกต่างไปหน่อยก็ตามเถอะ แต่โดยรวมแล้วทั้งสองคนก็คล้ายกันเป็นอย่างมาก หากฉันทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ฉันทิ้งคนคนนั้นละนะ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้ม ช่างเป็นคนที่ใจดีจริง ๆ เลยนะ ในตอนนั้นเองมังกรที่ติดสถานะพิษก็ได้ล้มตายไป โทกะก็ได้ปลด skill เหน็บชา ส่วนหัวให้กับนักรบมังกรเพื่อถามข้อมูล นักรบมังกรก็บอก คิดว่าเล่นงานอัศวินเกราะดำแล้วจะหนีรอดไปได้อย่างนั้นหรอ เซรัสก็ได้ถามกับนักรบมังกร ใครกันที่อยากจะฆ่าชีวิตของเธอ นักรบมังกรที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก อดีตเจ้าหญิงไฮเอลผู้รับใช้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เมื่อรู้ความจริงแล้วจะมีสีหน้าเป็นยังไงกันนะ แต่ก่อนที่นักรบมังกรจะได้พูดอะไร จู่ๆก็ได้มีหอกพุ่งมาเสียบที่หัวจนตายไป โทกะกับเซรัสที่เห็นแบบนั้น ก็ได้หันไปมองในทิศทางที่หอกพุ่งมา และได้เจอกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ขี่มังกรบินอยู่บนฟ้า ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ก็คืออัศวินเกราะดำที่นำทัพโดยซีบิตมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด โทกะที่เห็นซีบิตก็รู้ได้ในทันที คนคนนี้คงจะเป็นมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแน่ จากนั้นซีบิตก็ได้แนะนำตัว ย้อนกลับไปในอดีตของซีบิต ซีบิตได้ไล่จัดการกับ monster ไปมากมาย และได้บอกกับราชาโอ จงส่งสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดมาให้กับฉันคนนี้ซะ ราชาโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน ตัดมาที่โทกะ ซีบิตกับนักรบมังกรก็ได้ลงมาด้านล่าง โทกะที่เห็นแบบนั้นก็คิด นี่คงจะเป็นนักรบมังกรสินะ ได้ยินมาว่านักรบมังกรนั้นมีอยู่ห้าคน แต่ที่มาที่นี่มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้น ขาดไปคนนึงงั้นหรอ ซีบิตก็ได้บ่นให้กับนักรบมังกรที่ไปรับงานของราชาโอ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ราชาโอก็ได้นึกถึงเซรัส เธอนั้นงดงามเป็นอย่างมาก การที่มีเซรัสอยู่มันก็ทำให้ราชาโอกระชุ่มกระชวยแบบสุดๆ ซึ่งราชาโอก็ลุ่มหลงในตัวของเซรัส และหลังจากที่ซีบิตบอกให้ราชาโอส่งสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดมา ราชาโอนั้นก็คิดว่าซีบิตต้องการตัวของเซรัส เขาก็เลยคิดที่จะกำจัดเซรัสทิ้ง เพราะเขาไม่อยากให้เซรัสแปดเปื้อนไปด้วยฝีมือของชายอื่น ราชาโอที่คิดได้แบบนั้น ก็ได้จ้างนักรบมังกรให้มาจัดการเซรัส เซรัสที่รู้ความจริงก็ได้แต่อึ้งที่ราชาโอสั่งฆ่าตัวของเธอ ชไวก็ถามกับซีบิตว่าจะจัดการยังไงกับเซรัส ซีบิตก็ถามว่าราชาโอนั้นตรัสไว้ว่ายังไง ชไวก็บอก ราชาโอนั้นให้พวกเขาจัดการเองได้เลย ซีบิตก็บอก ฉันจะให้สิทธิ์เธอมีชีวิตอยู่ต่อก็ได้ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ ชไวก็บอก ถ้าหากเธอเอาชนะซีบิดได้ เธอก็จะได้รับสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์อาณาจักรเนียมีชื่อเสียงในเรื่องของอภรณ์พูด ซีบิดเลยอยากจะลองสู้ด้วยสักครั้ง แต่ซีบิดก็บอก เมื่อครู่ฉันก็คิดเอาไว้แบบนั้นแหละ แต่ตอนนี้ฉันสนใจ ชายที่อยู่ตรงนั้นมากกว่า นักรบมังกรที่ได้ยินแบบนั้น ก็แปลกใจที่ซีบิดสนใจโทกะ ซีบิดก็ได้ถาม นี่นายเป็นใคร โทกะนั้นก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในตอนนี้ราวกับว่าถูกคมดาบเจาะเอาไว้ที่คอ หากพลาดไปแม้แต่นิดเดียวคงได้ถูกฆ่าที่นี่แน่ ซึ่งตอนนี้ซีบิดนั้นก็อยู่นอกระยะโจมตีของโทกะ โทกะก็คิดซีบิดกาแลน มนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายซะยิ่งกว่าผู้กลืนกินวิญญาณซะอีก ในตอนนั้นซีบิดก็สงสัยว่าโทกะนั้นยิ้มอะไร โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขากำลังยิ้มอยู่ โทกะนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวของเขาถึงได้ยิ้มกัน ซีบิดก็ได้ถามชื่อของโทกะ โทกะก็ได้บอกชื่อปลอมไป แต่ซีบิดนั้นก็รู้ทัน จำเป็นจะต้องปกปิดชื่อจริงเอาไว้ด้วยงั้นหรอ ชไว้ก็ถาม นี่สนใจอะไรในตัวของชายคนนั้นกันแน่ ซีบิดก็บอก พวกนายไม่คิดว่ามันแปลกงั้นหรอ ขนาดเผชิญหน้าอยู่กับห้านักรบมังกรและมนุษย์ที่ขึ้นชื่อว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างฉันคนนี้ แต่ชายคนนี้กลับไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย และถ้าหากมีโอกาสเจ้านั่นก็คงจะหาทางทำอะไรสักอย่างไม่ผิดแน่ ชไวที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ชายคนนั้นคิดจะวางกับดักท่านงั้นหรอ พูดอะไรโง่ๆ เพราะถ้าหากเคลื่อนไหวอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าก็คงจะถูกฉันฆ่าทิ้งทันทีแน่ เจ้านั่นก็คงจะรู้เป็นอย่างดี โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าสิ่งที่ซีบิดพูดออกมานั้นไม่เกินจริงเลย ช่างเป็นชายที่ช่างสังเกตซะจริงๆ เพราะสถานการณ์ในตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย หากเขายกมือขึ้นและพยายามที่จะใช้ skill เขาคงจะถูกซีบิดฆ่าไปแล้ว โทกะก็ได้ถามกับซีบิด นายกำลังหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่ใช่ไหม ทำไมไม่ลองไปต่อสู้กับเทพธิดาแห่งอันไลออนดูระ ซีบิดก็บอก อาณาจักรแบล็กออสของพวกเขากับอาณาจักรอันไลออนนั้น ต่างมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกัน จะให้ไปสู้กับเทพธิดานั้นคงทำไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็กำลังเฝ้ารอโปรเจกต์ของเทพธิดาที่ทำการอัญเชิญผู้กล้ามาอยู่แล้วนะ ฉันนั้นตั้งความหวังกับผู้กล้าจากต่างโลกมากเลยล่ะ ว่าจะสามารถต่อสู้เทียบเคียงกับฉันคนนี้ได้หรือเปล่า โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด สิ่งที่ชายคนนี้ตามหาก็คือคนที่จะสามารถต่อสู้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อสินะ พอซีบิดพูดจบ ซีบิดก็คิดที่จะสังหารเซรัส เพราะอย่างน้อยก็ยังส่งหัวของเธอกลับไปที่อาณาจักรเนียได้ เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธ ซีบิดก็บอก นี่เธอไม่เข้าใจหรือไงว่าทำไมเคลออสถึงได้เปลี่ยนเส้นทางแล้วไปโจมตีเนีย นั่นก็เป็นเพราะเธอยังไงล่ะ ไม่มีอะไรหดหู่ไปกว่าการเอาชีวิตรอดแล้วล่ะนะ และยิ่งไปกว่านั้น หากมีคนที่มีพลังมากพอที่จะฆ่าฉันได้เข้ามาหาฉัน ฉันก็คงจะสนุกไม่น้อย โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่คิด เส้นทางมีชีวิตรอดของฉันได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว โทกะก็บอก นายอยากจะเจอกับศัตรูที่สามารถคุกคามกับชีวิตของนายได้สินะ หากเป็นเช่นนั้น คิดว่าฉันคนนี้เป็นยังไงล่ะ ซีบิดที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสนใจในคำพูดของโทกะ ชื่อจริงของฉันคือมิโมริโทกะ เป็นผู้กล้าจากต่างโลกที่ถูกเทพธิดาอัญเชิญมายังโลกนี้ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ซีบิดก็บอก อย่างนี้นี่เอง ตัวตนที่แท้จริงของแกก็ว่าแล้ว มันรู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่ต้น โทกะที่เห็นท่าทีของซีบิดก็ยืนยันได้ ชายคนนี้คงจะมีอะไรที่สามารถจับโกหกได้แน่ โทกะก็ได้บอกกับซีบิดในบรรดาผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมานั้น เขาอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างพิเศษ จึงต้องเคลื่อนไหวแตกต่างจากผู้กล้าคนอื่นๆ ซีบิดก็ถามว่าทำไม ฉันคงจะอยู่คนละระดับกับผู้กล้าพวกนั้นละมั้งนั่นมันก็เลยทำให้ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระยังไงล่ะงั้นหรอชายที่แม้แต่เทพธิดาก็ยังยอมรับว่าพิเศษอย่างนั้นสินะน่าสนใจดีนี่แล้วนายต้องการอะไรจากฉันกันล่ะโทกะก็บอกว่าการผ่อนผันซึ่งโทกะนั้นต้องการที่จะให้ซีบิดปล่อยเขาไปซีบิดก็ถามแล้วฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นกันล่ะโทกะก็บอกฉันจะแข็งแกร่งขึ้นจนสักวันหนึ่งฉันจะฆ่าชีวิตนายและเทพธิดาได้เพื่อการนั้นฉันจึงจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่อาณาเขตของมารสีทองซีบิดที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำชอบใจเพราะยายเทพธิดาบอกกับฉันว่าฉันจะต้องเดินบนเส้นทางที่แตกต่างจากผู้กล้าคนอื่นด้วยเหตุนี้ฉันจึงได้รับอิสรภาพมาจากเทพธิดาวิสิตซีบิดที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจได้ทันทีจะบอกว่าไม่ต้องห่วงว่าแกจะหายเข้าไปในกลีบเมฆสินะโทกะก็ตอบรับเพราะยังไงสักวันหนึ่งฉันจะต้องกลับไปหาเทพธิดาอยู่แล้วกลับไปแก้แค้นยังไงล่ะซีบิดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงที่จะปล่อยโทกะไปแล้วสักวันหนึ่งเราจะมาต่อสู้ให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยเอาละมิโมริโทกะหลังจากนี้แกก็ไปจากที่นี่ซะและฉันก็จะจากไปหลังจากที่จัดการกับเซรัสแล้วโทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแบบนั้นก็แย่สิเพราะเส้นทางของฉันต้องมียายนี่ไปด้วยการที่ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นได้จำเป็นที่จะต้องใช้ประโยชน์จากพลังของเซรัสแอสเรนสกอนซีบิดที่ได้ยินแบบนั้นก็ชอบใจในคำพูดของโทกะแบบสุดๆก็ได้ฉันจะมอบความเมตตาให้กับเซรัสเหมือนกันพวกนักรบมังกรที่ได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะห้ามแต่ซีบิดก็บอกให้ทุกคนหุบปากโทกะบอกว่าเซรัสเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเติบโตของเขาก็ปล่อยเธอไปหากยังไม่หุบปากเดี๋ยวฉันก็ฆ่าซะซีบิดก็บอกให้ชไว้ไปบอกกับนักรบมังกรอีกคนนึงให้รู้ด้วยว่าอย่าได้แตะต้องเซรัสกับโทกะเป็นอันขาดนักรบมังกรทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับจากนั้นซีบิดก็ได้จากไปไว้พบกันใหม่นะมิโมริโทกะฉันจะตั้งตารอนายเลยล่ะโทกะที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มที่ซีบิดจากไปตามแผนของเขาเพียงเท่านี้ก็อยู่ในระยะการโจมตีของฉันแล้วล่ะนะโทกะก็ได้ใช้ skill เหน็บชาใส่ซีบิดและกว่าที่ซีบิดจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้วถึงแม้ว่าเขาจะพยายามปาหอกใส่โทกะแล้วก็ตามทุกคนติดสถานะเหน็บชาจนร่วงหล่นลงมาฉันไม่คิดจะลากความสัมพันธ์ที่ยาวเหยียดกับพวกแกหรอกเส้นทางของฉันมันไม่ใช่ละครที่สวยหรูซะหน่อยนะซีบิดถ้าหากมีพวกแกอยู่มันก็คงจะขวางทางฉันน่าดูฉะนั้นแล้วสู้กำจัดทิ้งซะตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่าพอพูดจบโทกะก็ได้ใช้ skill ติดพิษใส่ทันทีซีบิดนั้นก็แค้นเคืองโทกะเป็นอย่างมากและพยายามที่จะเข้ามาสังหารโทกะแต่เขาก็ทำไม่ได้โทกะที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเพราะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ศัตรูที่โดน skill เหน็บชาเข้าไปแล้วยังสามารถขยับได้แต่การทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายสมแล้วที่เป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดฉายานี้คงไม่ได้มีไว้แค่ประดับสินะในตอนนั้นนักรบมังกรคนหนึ่งก็ได้ยิงพลุขึ้นไปบนฟ้าเพื่อส่งสัญญาณให้กองอัศวินเกราะดำที่เหลือมาที่นี่โทกะที่เห็นแบบนั้นก็เตรียมพร้อมโดยการผสานเข้ากับปิกามารุโทกะก็ได้บอกกับเซรัสเธอจะหนีไปจากที่นี่ก็ได้นะเพราะตัวของฉันจะอยู่เป็นสักขีพยานของการตายของนักรบมังกรอยู่ที่นี่เซรัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ขออยู่ด้วยในฐานะผู้คุ้มกันของโทกะไม่นานกองกำลังอัศวินเกราะดำที่เหลือก็ได้เดินทางมาถึงซีบิดที่เห็นแบบนั้นก็ได้ตะโกนบอกให้รีบจัดการกับโทกะจากบนนั้นอย่าได้ลงมาที่นี่เป็นอันขาดเพราะไม่เช่นนั้นได้ถูกฆ่าแน่ในตอนนั้นโทกะก็ได้ใช้งาน skill ใหม่ที่เขาเพิ่งคิดค้นขึ้นมาพร้อมกับปิกามารุซึ่ง skill นี้ก็เผาผลาญ เอ็ม พี ไปไม่ใช่น้อยแต่มันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ skill ของโทกะเป็นอย่างมากโทกะก็ได้ยืดร่างของปิกามารุขึ้นไปบนฟ้า พร้อมกับที่ใช้ skill สถานะผิดปกติต่างๆใส่กองกำลังอัศวินเกาะดำจนร่วงลงมาจากฟ้าและหลังจากที่ใช้ skill ไปโทกะก็ได้รับ skill ใหม่สาม skill นั่นก็คือ skill Freeze skill Berserk และ skill Dark ไม่นานมังกรของพวกอัศวินเกาะดำก็ได้ติดพิษจนตายไปทำให้เลเวลของโทกะนั้น up ขึ้นจากนั้นอัศวินเกาะดำคนอื่นๆก็เริ่มตายตามไปจนเหลือแต่ซีบิดคนเดียวโทกะที่เห็นแบบนั้นก็ชมสมแล้วที่เป็นมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก่อนตายซีบิดก็ได้ถามมิโมริโทกะนี่แกเป็นใครกันแน่โทกะก็บอกตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นผู้กล้าที่จะมากอบกู้โลกแต่ฉันคือผู้ล้างแค้นพอโทกะพูดจบซีบิดก็ได้ตายไปหลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลงเซรัสก็ได้ฉีกเสื้อผ้าทิ้งและเปลี่ยนชุดตามที่โทกะแนะนำส่วนนักรบมังกรอีกคนที่โทกะคิดว่าหายไปที่จริงแล้วในตอนที่โทกะเข้ามาในป่าเพื่อทดสอบยาที่ทำให้กับปิกามารุเขาได้เผลอฆ่าไปโดยที่ไม่รู้ว่าคือนักรบมังกรเซรัสก็ได้เล่าเรื่องของผู้สังหารสายเลือดผู้กล้าให้กับโทกะฟังว่ากันว่าเขาคนนี้อาจจะเหนือกว่ามนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดซะอีกแต่พอเธอได้เห็นพลังของโทกะเธอก็คิดว่าโทกะคงจะจัดการกับผู้สังหารสายเลือดผู้กล้าได้อย่างสบายๆตัดมาทางด้านเพื่อนร่วมชั้นในขณะที่ทุกคนกำลังฝึกกันอยู่ก็มีสาวผมม่วงคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอนั้นมีชื่อว่าเนียนตันเป็นตัวแทนของเทพธิดาวิซิตเธอจะคอยมาคุมผู้กล้าแทนเทพธิดาโชโกะที่เห็นแบบนั้นก็เข้าไปหาเรื่องแต่ในช่วงพริบตาโชโกะก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้นทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจในความแข็งแกร่งของเธอเป็นอย่างมากตัดมาทางด้านโทกะโทกะก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของตัวเองให้กับเซรัสฟังเซรัสก็บอกเธอเองก็รู้สึกไม่พอใจเทพธิดาอยู่เหมือนกันดังนั้นเธอจึงอยากจะเป็นพลังให้กับโทกะเพื่อล้างแค้นเทพธิดาโทกะก็บอกนี่เป็นการแก้แค้นที่เห็นแก่ตัวในเส้นทางนี้มันไม่มีความชอบธรรมที่เธอต้องการหรอกนะแต่เซรัสก็ยังยืนยันคำเดิมเธอไม่สนใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วเธอก็แค่อยากจะตอบแทนบุญคุณที่โทกะช่วยเหลือเธอขอเพียงเส้นทางนั้นเป็นความชอบธรรมที่โทกะต้องการเธอก็พร้อมที่จะทำตามโทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่คัดค้านอะไรพร้อมกับที่บอกสักวันหนึ่งฉันเองก็จะตอบแทนบุญคุณที่ได้รับมาจากเธอเช่นเดียวกันจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางกันต่อตัดมาทางด้านวิซิตวิซิตก็พอใจกับผลงานของเนียนตันแบบสุดๆคิดถูกจริงๆที่ให้เธอไปดูแลผู้กล้าเธอช่างเป็นคนที่จงรักภักดีจริงๆ
<laughs> 変わらぬ忠誠の証をありがとうございます。 <laughs> 大魔帝の軍勢と勇者さんたちがぶつかる日は意外と近いかもしれませんね。